สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่เก้าเดือนสิบสองปีหกแปดนะครับผม นะเมื่อวานนี้ก็ เมื่อวานนี้ก็ยังไม่มาทุกคน มั่นใจนะเมื่อวานนี้นะ ก็ยังไม่เข้า สามฮานอยนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้สาม ผมให้สามนะ ไม่มีเลยทุกคน หลุด สามงวดติดเลย ท้อแท้เลยฮานอยสูตรเม็ดเดียว ลุ้นกันต่อแล้วกันเนาะ วันนี้ สามฮานอยวันนี้สี่ ขอให้เป็นสี่วันนี้ก็จะมี สี่ศูนย์สี่เก้าสี่ หก สี่สอง สี่เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ห้า กับสี่แปด ขอให้เป็นสี่แล้วกัน ขอให้หลุดแค่สามงวดนั่นแหละ งวดนี้ต้องมีสี่มาแน่นอน ตัวนี้นะครับก็จะมี สี่ศูนย์สี่ เก้านะสี่หก กับสี่เจ็ด สี่ศูนย์สี่เก้าสี่หกแล้วก็สี่เจ็ดเนาะรอบที่เน้น รอบที่เน้นนะผมจะเน้นเป็นปกตินะมันเนี่ย ปกติกับ วี ไอ พี พิเศษนี่ก็เผื่อเผื่อไว้แล้วกันนะ เผื่อเผื่อไว้ ในทุนน้อยๆ นี่แหละทุกคนสองฮานอยนี่แหละ ปกกับ V นี่แหละ ปกติกับ V เนาะก็ จบไปแล้วสำหรับ หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว สาม ฮานอยนะครับนะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ